สวัสดีจ้ะทุกคน สวัสดีจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้ะ สวัสดีจ้ะพี่น้องป้องปาย ยินดีต้อนรับเข้าสู่อิสานวีซ่า ลูกอีสาน ลูกอีสานสุรินทร์ถิ่นสุรา ลูกอีสานสุรินทร์ ลูกอีสานทุ่งกุลาในต่างแดนพี่น้องจ๋า วันนี้จะพาพี่น้องป้องปายมาเบิ่งดอกไม้เป็นยังไงมั่งที่บ้านเรา อากาศเป็นยังไงมั่งเอ่ย อากาศร้อนมากใช่ไหม เห็นเพื่อนๆเมื่อกี้ไปที่ Facebook มาเพื่อนๆบอกว่ายังก็ ร้อนเหมือนตกนรกเลยคุณพี่เบิร์ดวสัน แต่ว่าวันนี้เราจะเอาอะไรเย็นๆฉ่ำๆมาฝากนี่ก็คือ ทุ่งทิวลิปในประเทศเบลเยียม หลายๆคนคงจะคิดว่านี่ก็คือทิวลิปในประเทศ ฮอลแลนด์บ่แม่นนะจ๊ะเด้อนี่ก็คือทุ่งทิวลิปประเทศเบลเยียมเอามาฝากกัน ให้พี่น้องได้ ชุ่มฉ่ำสำหรับพี่น้องที่อยู่อันหยังก็พี่น้องที่อยู่อันบ้านเฮา อยู่เมืองไทยเนาะก็บอกว่าร้อนกันนักกันหนาเนาะ ร้อนหลายกะเอาความร่มเย็นมาฝากพี่น้องจ๋านะเอามาฝากกันเป็นยังไงกันบ้างสบายดีหรือเปล่านะนี่ก็คือดอกทิวลิปเป็นภาพที่สวยงามตระการตากดไลค์มา2ท่านขอให้มีความสุขขอให้หายร้อนชุ่มฉ่ำหาย <laughs> เขาบอกว่าที่เมืองไทยร้อนมากพี่น้องจ๋าวันนี้อยู่ที่เบลเยียม อากาศที่15องศาเด้อพี่น้องเด้อพามาเบิ่งบ่ต้องไป หยังก็ ไม่ต้องไป แน่นไป แย่งซีนกับใครๆพี่น้องจ๋าอยากจะถ่ายรูปก็ถ่ายเลยอยากจะทำอะไรก็ทำไปได้ตามใจสบายใจเฉิบหรือสบายใจฉันนะทุกคนนะ ขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจนะทุกคนวันนี้เอาความสวยความงามมาฝากพี่น้องจ๋า ข่อยก็จักสิหันกล้องไปทางใดละข่อยเพราะว่า อยากจะฝากพี่น้องให้มาเบิ่งพี่น้องจ๋าสวยมากเลยจากคุณอรุณีนะฮะขอบคุณเด้อที่เขียนมาไปจะได้เสียงชัดภาพชัดบ่โอ้ยเขียนมาบอกแน่พี่น้องเอ๋ยพี่น้องจ๋า เขียนภาพอยากเห็นหน้าข่อยบ่ <laughs> ข่อยอยากให้พี่น้องเห็นดอกไม้ไม่หยังดอก วิวสวยแห้งแล้วก็อันนี้อันมุมซ้ายก็เป็นอีกมุมหนึ่งมุมขวาก็เป็นอีกมุมหนึ่งก็จะเป็นทางเดินเข้าไปอย่างนี้นะทุกคนค่ะ นะค่อยก็จะหันแบบนี้ให้ดูนะครับสามารถที่จะแคปรูปไว้ดูนะคะ คิดถึงน้องค่ะคุณ ตันตันนะคะคุณอรุณีเสียงชัดนะคะขอบคุณค่ะเอามาฝากกันนะพี่น้องน้องมันนี่ก็ เป็นวันที่มีความ มาแบ่งปันความสุขนะก็เรียกได้ว่ามาแบ่งปันความสุข จะเห็นถ้ามองไปเนี่ยจะเห็นฝั่งทางนู้นเนี่ยจะเห็นเป็นตู้ปฏิกรณ์นิวเคลียร์ <laughs> พี่น้องเห็นตู้ปฏิกรณ์นิวเคลียร์บ่ ไกลๆนู่นน่ะนู่นไกลๆนู่นเห็นตู้ปฏิกรณ์นิวเคลียร์ไหมนะจ๊ะ นี่จ้ะพี่น้องพามาเบิ่ง นะ แล้วก็จะพาพี่น้องมาดูเห็นไหมมันจะมีสีขาวแล้วก็ สีอะไรหลายๆสีแหละนะมันไม่ได้มีแค่สีเดียวมันมีหลายสีมากนะทุกคน มาเบิ่งนะ แล้วก็เดี๋ยว จะให้ดู หน้าของค่อยก็แล้วกันนะทุกคนนะเห็นไหมพี่น้อง สวัสดีจ้ะสวัสดีแล้วก็ทักทายสู่อิสานวีซ่าลูกอีสานสุรินทร์ไม่กินสุราวันนี้อยู่ที่ประเทศเบลเยียมพี่น้องจ๋าเนาะสวัสดีจ้าอยู่เมืองอะไรกำลังหาข้อมูลอยู่อันนี้เป็นที่เขาขายปลูกนะถ้าจะไป ดูที่เป็นสวนจริงๆให้ไปดูที่เคอร์เกนฮอฟประเทศเบลเยียมนะเคอร์เกนฮอฟเมืองลีเซอร์นะฮะแล้วก็ถ้าจะดูแบบเดินดูเข้าฟรีๆเห็นคนอยู่ข้างหลังคอยไหมเขาก็มาถ่ายรูปกันนะทุกคนนะ ก็มาที่เมืองเซนต์กริววาส เมดองอยู่ใกล้ๆกับอันต์เวิร์ปทุกคนแล้วก็ถ้าจะไปที่มันเป็นสวนที่มี kasteel แล้วก็จะมีที่ให้ปิกนิกอะไรเงี้ยก็ไปได้ที่ ที่ไหนอะที่บรัสเซลที่ โกรดแบร์การ์เด้นด้วยพี่น้องเด้อเอามาฝากกันนะ มันจะมีหลายๆที่โกรดแบร์การ์เด้นนะครับถ้าคุณบุญฤทธิ์ที่บอกว่าหาข้อมูลอยู่ คุณอัญชันสวัสดีสงกรานต์สวัสดีสงกรานต์เด้อสงกรานต์นี้ก็ให้ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีความสุขทุกท่านนะจ๊ะเด้อขอให้ร้อนน้อยลงนะ <laughs> ที่เมืองไทยวันนี้อากาศอยู่ที่15องศาแบบว่าคิดถึงมากก็เลยแบบว่า นะชวนนางงามนะคะนางงามก็แบบว่า เนี่ยนางงามก็ชวนพากันมาแหละมากันสองนางนะทุกคนนะ คนเห็นไหมสวยไหมพี่น้องจ๋าเนี่ยเอามาฝากเอาความเย็นชุ่มฉ่ำมาฝากทุกคนนะ มันจะมีสีขาวกับสีชมพูนะทุกคนเด้อเอามาเบิ่งใจเห็นบ่มันจะเป็นทุ่งเป็นทุ่งไปอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวค่อยจะพาเดินไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะ มันจะเป็นทุ่งเป็นทุ่งไปเห็นไหม พ่อก็จะพาเจ้าเดินไปเรื่อยๆมันจะเป็น สีขาวแล้วก็สีชมพูนะทุกคนนะวันนี้ก็อยาก จะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังกัน อีกเด้อทุกคนเด้อก็คือเรื่องที่แบบว่า อะไรนะ เรื่องที่แบบว่า มีความน่าสนใจอยู่ไม่น้อยก็คือสำหรับใครที่แบบว่า ชอบน้องหมานะทุกคนนะที่ชอบเลี้ยงน้องหมานะเพราะว่าที่อเมริกาเขามีข่าวอะไรก็ไม่รู้นะ เขามีข่าวแบบว่า ใครชอบน้องหมาก็ต้องระวังหน่อยเด้อทุกคนเด้อ เดี๋ยวนะ ให้ค่อยขยับกล้องก่อนเด้อ เนี่ยพี่น้องเดี๋ยวข่อยสิย่างไปให้ผมไปเจ้าเบิ่งสวยบ่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ พี่น้องสวยงาม เอามาฝากพี่น้องเห็นบ่เห็นหน้าข่อยบ่พี่น้องจ๋าสวยอีหลี สวยไกลแบบว่านะ ไม่รู้ว่าจะ ได้ยินเสียงภาพชัดอะไรยังไงหรือเปล่าแต่ว่า มันสวยจริงๆอ่ะทุกคนดูดิ เห็นบ่พี่น้อง เขาปลูกบางที่เขาก็ปลูกเอาหัวบางที่เขาก็ปลูกขายนะ บางที่เขาก็ปลูกเอาหัวบางที่เขาก็ปลูกขาย ก็ไม่รู้ว่า เขาจะ สรุปแล้วเขาจะปลูกขายหรือจะปลูกเอาหัวพี่น้องจ๋าเพราะมันเยอะมากเลยทุกคนขานะเสียงชัดเนาะจ้ะเนาะขอบคุณที่กดไลค์มา7ท่านดูอยู่12ท่านเลยจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆแล้วก็มีความสุขเอาความสุขมาฝากพี่น้องจ๋ามีความแบบว่านะสวยงามอ่ะไม่อยากจะบอกเลยอ่ะไม่อยากจะแบบว่าอะไรเงี้ยเนาะก็อยากจะบอกถึงเพื่อนๆที่ชอบน้องหมาเนาะเพราะว่ามันมีคนรู้จักนี่แหละที่อยู่อเมริกานะพี่น้องเนาะเพิ่นอันเลี้ยงหมาเนาะ หมาสุดที่รักนี่แหละนะหมาสุดที่รักของเรานี่แหละก็คือแบบว่า เลี้ยงไปเลี้ยงมาแล้วยังไงรู้ไหมเลี้ยงไปเลี้ยงมาแล้วแบบว่ามัน น้องหมาที่ชอบให้น้องหมาจุ๊บปากเลียปากอะไรเงี้ยเลียมือเลียตามตัวอะไรเงี้ยต้องระวังนิดหนึ่งเพราะว่าเธอไปเที่ยวที่ประเทศ บราซิลมาแล้วก็เกิดอาการก็คือป่วยแล้วเป็นไข้แล้วก็ไปหาหมอแล้วก็ admit ที่โรงพยาบาลนะทุกคนนะ ก็มากลับมา 2-3 วันนี่แหละก็ admit ที่โรงพยาบาลเนาะก็มาเล่าให้ฟังก็ admit เสร็จแล้วก็ อาการมันไม่ดีขึ้นนะพี่น้องอาการมันไม่ดีขึ้นเนาะแล้วก็เลยแบบว่า ต้อง อาการทรุดลงทรุดลงเรื่อยๆหมอเขาก็ตรวจหาว่าเป็นอะไรสงสัยจะต้องเป็นโรคที่มาจาก tropical ก็คือเป็นโรคที่มาจาก โรคที่มาจากทางเมืองร้อนอย่างเมืองเราบ้านเราเนี่ยเพราะว่าจะมีโรคแปลกๆที่นี่เขาจะมีศูนย์ด้วยพี่น้องด้วยมีศูนย์ที่มาจกโรคมาลาเรียมาอะไรเนี่ยเขาจะมีศูนย์ถ้าใครเป็นโรคเนี้ย เขาจะส่งคุณเข้าไปเขาไม่ให้เข้าโรงพยาบาลธรรมดานะมันจะเป็นศูนย์มันเรียกว่าไปเข้าโปรแกรมอะไรสักอย่างเนาะเธอก็ได้ไปที่ศูนย์ไปหมอเขาก็ตรวจหาตรวจศูนย์ไปศูนย์มาเขาก็ตรวจเอาเลือดไปตรวจอันนั้นเป็นโน่นนี่สรุปแล้วก็คือแบบว่าตรวจไปตรวจมาเขาก็ไม่เจอบอกว่าถ้าเป็นมาลาเรียเป็นโรคทางที่มาจากเมืองร้อนหรือเปล่าก็ไม่ใช่พี่น้องจ๋าพอตรวจไปตรวจมาแล้วยังไงรู้ไหมไปตรวจว่าเจอแบคทีเรียตัวหนึ่งพี่น้องจ๋าแบคทีเรียตัวนั้นมาจากไหนรู้ไหมแบคทีเรียตัวนั้นเนี่ยมาจากน้ำลายของ สุนัขก็คือน้องหมาที่เธอเลี้ยงไว้นั่นเองเพราะว่าในการที่สุนัขเลียเราเนี่ยน้ำลายของสุนัขเนี่ย มีบางสิ่งบางอย่างก็คือแบบว่าสัตว์ทุกตัวเนี่ยที่อยู่ตามธรรมชาติเนี่ยเขาจะมีแบคทีเรียนะแบคทีเรียที่พอกัดแล้วเนี่ยมันเป็นธรรมชาติของเขาที่จะว่าทำลายคู่แข่งเหมือนกับมีพิษเหมือนกับงูอะไรสักอย่างนี่แหละพี่น้องเขาบอกมันจังสีเนาะ แล้วเสร็จทีนี้ก็ยังไงรู้ไหมพอ แต่เผอิญว่าน้องหมาที่เธอเพื่อนที่เธอเลี้ยงไว้เพื่อนคนนี้ที่เธอเลี้ยงไว้เนี่ยเพื่อนเลี้ยงไว้แล้วบัดนี้ พอดีว่าไปเที่ยวมาแล้วโดนไม้ขีดตามแขนตามอย่างสินะพี่น้องพอโดนไม้ขีดตามแขนตามอย่างสินะบัดนี้ก็ มันก็อันนั้นเนาะมันก็ อย่างก็ มันก็เป็นแผลเปิดบัดนี้น้องหมาก็มาเลียพอมาเลียเสร็จก็ไอ้แบคทีเรียที่อยู่น้ำลายน้องหมาเนี่ยบางคนที่ชอบให้หมาเลียปากระวังหน่อยเด้อค่ะเด้อเอามาฝากพี่น้องน้ำลายมันก็เข้าไปในอันอย่างก็นั่นเข้าไปใน เนื้อเยื่อของเราแล้วมันทำให้เธอเนี่ย ถึงกับเข้าขั้นโคม่าเลยนะทุกคนนะเพราะน้ำลายบางคนเอาเฉพาะอย่างนี้ก็คือเอาเฉพาะคนที่แพ้ด้วยพี่น้องเด้อไม่ใช่คนที่ไม่แพ้นะก็คือถ้าคนที่แพ้เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะทุกคนนะเดี๋ยวเปลี่ยนมุมนะเดี๋ยวเปลี่ยนมุม สำหรับคนที่แพ้ก็จะแพ้นะสำหรับคนที่ไม่แพ้ก็เราพูดถึง เราพูดถึงคนที่แพ้ก็แล้วกันเนาะทุกคนเนาะ ก็คือถ้าคนที่แพ้เนี่ยมันก็จะเป็น แบบนี้ก็คือมันจะเข้าไป ในเนื้อเยื่อของเราแล้วมันจะไปทำปฏิกิริยาอะไรต่างๆเนี่ยเนาะพอมันทำปฏิกิริยาเสร็จแล้วเนี่ยมันจะทำให้ เธอถึงเข้าขั้นโคม่าเลยนะพี่น้องนะฝากบอกเด็กหน่อยเด้อจะเล่นหมาเล่นอะไรก็เล่นน้องหมาเล่นอะไรก็เล่นระวังระวังเนาะ สำหรับคนที่แพ้นะสำหรับคนที่ไม่แพ้ก็ไม่คงจะไม่เป็นไรนะทุกคนนะและทีนี้มันหนักมากถึงเข้าขั้นโคม่าเข้าโคม่าอยู่อาทิตย์หนึ่งแล้วเนื้อเยื่อที่มันโดนอะไรเงี้ยโดนเลียโดนอะไรเงี้ยมันก็จะเริ่มกลายเป็นสีเขียวคือมันจะช้ำมันจะเสียไปแล้วนะเขาก็เลยต้องแบบว่าต้อง ตัดแขนแล้วก็ตัดแขนข้างหนึ่งแล้วก็ตัดขาข้างหนึ่งเห็นรูปเธอได้เป็นขาด้วนอย่างเงี้ย ก็แบบว่ารับไม่ได้พี่น้องจ๋าจากสิ่งที่เรารักที่สุดก็คือน้องหมาของเราเนี่ยทุกคนนะจากน้องหมาของเราที่เรารักเนี่ยเขาก็ไม่ได้รู้ประสีภาษาอะไรเขาเป็นสิ่งที่ก็เป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นธรรมชาติของเขาเนาะพี่น้องเนาะเป็นสิ่งที่ว่าธรรมชาติของเขาเนาะก็เลยแบบว่า แต่ว่าถ้าเรารู้จักป้องกันตัวมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้า เราไม่รู้ไม่ทันมันก็จะเกิดสิ่งที่ คาดไม่ถึงแบบนี้พี่น้องจ๋าเนาะฝากไว้พี่น้องฝากทุกผู้ทุกคนเด้อยิ่งช่วงนี้หน้าร้อนนะฉีดยากันหมาบ้าให้น้องหมาไว้เยอะๆเด้อทุกคนเด้อใครที่มีหมามีอะไรเนาะจะบอกไปทุกปีก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับน้องหมาเรื่องหมาบ้ากันทุกปีนะทุกคนนะเอามาฝากกันเป็นกำลังใจดูอยู่14ท่านกดไลค์มา17ท่านเย้ขอบคุณมากๆนะพาดูดอกไม้เนี่ยมันสวยอีหลี สวยงามอร่ามตาใครอยากจะให้พาไปดูเคอร์เกนฮอฟเขียนบอกมาใครอยากจะให้พาไปดูที่โกดแบร์การ์เด้นหรือว่าใครอยากจะให้พามาแบบนี้จะมาปิกนิกปิกเนิกอะไรก็ว่ากันไปนะทุกคนนะมีความแบบว่าอลังการมากเดี๋ยวดูเฉพาะตรงสีนี้แล้วนะ เดี๋ยวพาไปดูตรงสีขาวบ้างดีไหมเนี่ย ทุกคน เห็นไหมสวยไหม ถอยมาอีกเห็นบ่ สีแดงสีเนี่ยสวยมากพี่น้องเห็นบ่จ้ะ เนี่ย เดี๋ยวพาไปดูตรงสีขาวเพราะว่านางงามรอนานมากไม่รู้ว่าทุกคนเห็นนางงามหรือเปล่านะปูนนางงามน่ะ ปูนยืนอยู่ใกล้ๆผมนะปูนผมนะยืนอยู่ประมาณ2 ปีแสงนะคะท่านผู้ชมขาเดี๋ยวพาไปดูตรง สีขาวเด้อทุกคน เนี่ยสีขาว เห็นบ่เห็นสีขาวบ่ สีขาวสวยมาก สีขาวก็สวยสี สิวสีนั่นสีนี่สีใดก็สวยเหมือนสี โอ้ย ไม่อยากสิผากเด้พี่น้อง สีขาวก็สวยสีเหลืองก็สวย สีส้มก็สวยสีชมพูก็สวยก็สิเว้าถึงเว้าผิด แน่จักหน่อยด้วยความที่แบบว่า อีหยังก็ ด้วยความที่แบบว่า ในความสวยของธรรมชาติพี่น้องจ๋า นะ เห็นไหมสีขาวสวยไหม นะเอามาฝาก เก็บเปิ้ลฮอปมาหลายครั้งแล้วอยากไปเที่ยวเบลเยียมเกิดกันฮอป มีกลิ่นไหมคะดอกกุหลาบดอกทิวลิปสวยขนาดนี้ เขาจะมีกลิ่นนะ ต้องไปไว้ในห้องนะ แต่ตรงนี้มันอยู่กลางทุ่งมันไม่ได้กลิ่นอะไรเลยพี่น้องจ๋าอยู่นี่มันอยู่กลางทุ่งมันไม่มีกลิ่นอย่างเลยแต่ว่าเราต้องแบบว่า อ๋อสวยมากเลยนะทุกคน เดี๋ยวจะดึงกล้องขึ้นสูงสิ เห็นไหม อยู่ตรงนี้อยู่กลางทุ่งมันไม่ได้ยินมันไม่ได้กลิ่นเพราะว่าลมมันจะพัดเอากลิ่นออกไปหมดเด้อพี่น้อง เราจะต้องแบบว่า เห็นปะ อ๋อสวยมากเลยแล้วก็ไม่มาอยู่ตรงนี้นะก็ไม่ต้องไปแย่งซีนกับใครด้วยนะทุกคนพี่น้องเห็นปะไม่ต้องไปแย่งซีนกับใครถ่ายตรงมุมนี้มันจะสะท้อนแสงแดดลงมาแล้วจะทำให้สวยมากสงสัยที่นี่เขาจะปลูกเอาหัวมั้งทุกคนเขาจะปลูกเอาหัวคือหัวมันนี่แหละจ้ะแต่ว่าเนาะดูสิโอ้ยไกลสุดลูกหูลูกตาไม่อยากจะเมาไม่อยากจะมอยนะเอามาฝากกันกี่นาทีแล้วเนี่ย14นาที15นาทีเอาล่ะทุกคนนะยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในวันหยุดวันพักผ่อน สวัสดีปีใหม่อีกรอบหนึ่งขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยนะทุกคนนะแล้วก็มีความสุขมากๆอยู่กับ family อยู่กับครอบครัวด้วยพี่น้องด้วยสำหรับข่อยก็มาอยู่ที่ทุ่งที่แบบว่ามีความสวยงามขนาดนี้ไม่อยากจะ เนาะเอาความสุขมาฝากพี่น้องด้วยจ้ะพี่น้องความสุขที่แบบว่า ซื้อกันไม่ได้อะดูดินะซื้อกันไม่ได้ดูสิพี่น้องดูสิ ดูสิเห็นไหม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 ดูสินั่งดูแบบนั่งเบิ่งได้มืดมือเด้ข่อยนี่ข่อยเป็นคนที่มักดอกไม้ข่อยปลูกไปดอกไม้เต็มระเบียงไปหมดทุกคนจ๋านะจ๊ะทุกคนนะยังไงก็ขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามขอบคุณที่บอกต่อเดี๋ยวคลิปนี้ไลฟ์นี้ขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าด้วยจ้ะเด้อสวัสดีจ้ะพี่น้องจุ๊บจุ๊บจุ๊บจับจุ๊บจุ๊บว้าเดี๋ยวพาเดินไปดูก่อนเดี๋ยวดูสิ สวยมากเลยเห็นไหม สวยทุกที่ไปหมดเลยน่ะอยู่ตรงไหนก็สวยไปหมดเลยน่ะเห็นไหม แต่ว่าเขาจะไม่เอาผ้าคลุมนะมันจะเป็นเหมือนแบบว่าเป็นดินแบบ ดินธรรมชาติจริงๆแหละเด้อเขาก็อ่อนลงมีลูกอ่อน ลูกขึ้นลูกลงนะทุกคนนะดินอ่อนๆนะเอาละพี่น้องยังไงก็ใครดูอยู่ก็กดไลค์ก่อนไปเด้อนะ โอ้ยสวยมากเลยอ่ะ ใครอยากจะมาเที่ยวยุโรปมาตอนนี้เลยนะให้รีบมาเพราะว่าวันนี้อากาศดีมากมีความสุขจริงๆขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้ะบ๊ายบายจุ๊บๆไปเลยเด้อน้อง ปิดตรงไหนนะ